ครับ ครับ อันนี้มาเปิดคลิปรถเมล์ครับ นั่งรถอยู่ครับ
Next stop, Block 102.
โกลเด้น ของรถเมล์อยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งครับในรถ ในรถเมล์ครับ บรรยากาศข้างนอก ถ่ายให้เบิ่งครับ บ่ได้บรรยายบ่ได้ คนหลายพี่น้อง ป้าย สองป้ายก็ฮอดแล้ว รถเมล์
Next stop, Aljunied Station.
ไปเดินตลาดนะพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศทั้งรถครับพี่น้อง รถเมล์สิงคโปร์ เฮ็ดคือกันกับบ้านเราล่ะ แต่ถ้าเขาเปิดให้คนเริ่มออกนี่ คนก็หลายอยู่พี่น้อง ว่าออกได้เขาก็ออกมานั่นเนาะ เก็บมาอยู่ตั้งว่าเป็นปีสองปีเขาให้ออก เดี๋ยวถึง ป้ายรถลงแล้วพี่น้องเดี๋ยว จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับนะเดี๋ยวนี้สต็อปไว้ก่อนครับ นี่แหละพี่น้อง เดินต่อครับ ขอไป
ไปเงียวก่อนบ่
ฮะ
ไปเงียวก่อน
ไป
ไปบ่
ไปตัว ครับ ลงรถเมล์แล้ว สถานีรถไฟพี่น้อง สถานีรถไฟแล้วมืดเนาะพี่น้องเนาะ แหมแดดบาดนี้ครับบรรยากาศ รถเมล์มาแล้ว หาย่างเล่นตลาดต่อพี่น้อง หาซื้อ ของ ไปยังกดเงินติ
ไปเงี้ยว
คือมืดแท้ พี่น้องสิเห็นบ่น้อนี่เนาะ เป็นมืดๆ
พี่น้อง
ไปเข้าห้องน้ำติ สถานีรถไฟนะพี่น้อง รอเพิ่นก่อน บรรยากาศมื้อนี้แดดเด้อพี่น้องเนาะ แดดแต่ร้อนนะ ก็สิ หาย่างเลาะไปในพุ่นล่ะพี่น้อง หาเที่ยวตลาดเบิ่งผ้า เบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งหยังพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาถ่ายมื้อนี้หยุดงานเนาะพี่น้อง วันอาทิตย์เนาะ ออกมาข้างนอก แต่ละอาทิตย์ก็ไปแต่หนองปลาหาปลาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เข้าเมืองแหน่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องมันบ่ได้ถ่าย ก็วันหยุดจั่งซี้ล่ะค่อยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อย่าลืมกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้หนุ่มภูพานเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ก็ วิถี ไทยของสิงคโปร์เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่จั่งใดมาจั่งใด ก็เป็นที่ วันหยุดคนก็ออกมาเที่ยวหลายครับแม่บ้านแหน่พวก นี่แหน่ก็ออกมา ย่างอีกแล้ว เดินไปเรื่อยๆออกกำลังกายขา คิดแต่รถหลาย ไป เดิน เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ มาถ่ายหลายๆคลิป เพราะว่า มันบ่ได้ลงคลิปจักเที่ย อาทิตย์ละเทื่อหนึ่งเว้ย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ก็สิมืดแหน่แจ้งแหน่ล่ะเนาะมันเป็นจั่งใด สิเห็นบ่ กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อพี่น้องบ่มีไม้กันสั่นเนาะ ใช้แบบคล้ายๆไม้เซลฟีซื่อๆ ภาษาเบิ่งเอานะพี่น้อง แถวในออกทางนอก บ่ในเมืองปานใดเนาะพี่น้องแถวนี้ ก็สิบ่มีค่อยมีตึกสูงดอก ตึกต่ำๆ คล้ายๆมันเป็นคือจั่งตึกโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เขาอนุรักษ์ไว้ เอ้า ย่างเร็วๆแหม ผู้มานำกันครับย่างช้าช้า นะครับ รอข้ามถนนนะพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งพวกเสื้อผ้าพวกกางเกง ตัวละถูกเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำ5 เหรียญไปฝั่งใดนี่ ไปนี่บ่ไปทางนำเขา ไปนั่นตั่วนำเขาเจ้า กำลังข้ามทางพี่น้อง เดินครับเดิน
From start na.
ขวางทาง รอไฟแดงอีก นะครับพี่น้อง เป็น ร้านอาหาร บ้านเมืองเขาก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ หม้องในเมืองแท้ก็สะอาดแหน่อยู่ดอกพี่น้อง ออกไปสีบ้านนอกบ้านนอกแบบนอกเมืองแล้วก็ สกปรกคือกันล่ะ แต่ว่ากฎหมายเขาอันนั้น เคร่งคักพี่น้อง บ่ค่อยมีคนกล้าทำผิดดอก เอาข้ามอีก ร้านผลไม้ ร้านขายเสื้อผ้าครับ บางหม้องอั่นเราก็บ่กล้าถ่ายเขาเดะพี่น้อง เขาบ่อนุญาต เราลักถ่ายเอา <laughs> โอ้บักม่วงพี่น้องเอ้ย มันสุกบ่เนี่ย มันดิบบ่หน่วยดิบบ่
แล้วก็ถามมึงเนี่ย
หน่ วยเหิม
มันคือดิบมัน
บ่เขาจะว่าแล้วบ่เบิ่งเด้อมันสุกมันก็เหลืองตั่วบ่ว่านะ
ถึกๆเลยนี่ข่อยมาซื้อตัวนี้
อันนั้นมันถูกแน่น่ะ
อันนี้สิมันดิบ
หน่วยดิบบ่หน่วยดิบเนาะเหลืองๆพี่น้อง
พันแบบนี้
ลูก
โอ้แนวใช้เขา
สีดา เอ้า ลูกละเหรียญนึงสิ กล้วย โอ้ น้ำบักแตงโม แตงโมเขามีหลายร้านขายผลไม้เขาเนาะ มีหมดทุกอย่างคือว่าล่ะ ร้านเสื้อผ้าบัดนี้พี่น้อง สิได้มาปิดคลิปอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เขาจะถ่ายต่ออีก หาเลือกซื้อเสื้อผ้าก่อนพี่น้อง มีหมด เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยว หนุ่มภูพานจะหาเลือกซื้อของก่อน คอยติดตามในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ